ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เบาเพลงก่อน เบา ก็วันนี้ ผมได้ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ แล้วผมก็จะอีโวนะครับ ลงสตอรี่ ผมจะลงไหวไหม ไม่รู้
อยากผิวสวย มุกดาเลือกเจอโล
No
ให้ผิวดูชุ่มชื้นด้วยวิตามินอีและ
พี่ดาวมี300ของโคตรดี
บำรุงผิวสวย ผิวดูสุขภาพดีครีมต้องใช้
ใส่โค้ด ไปหาโค้ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมา What เน็ตหลุดเลยเหรอ No เข้าเกมใหม่ พอเข้าเกมใหม่ปุ๊บ เย้ โค้ดใหม่ของโคตรดี ผมจะบอกด้วยว่า ตอน1 ทุ่มเมื่อวานก่อนๆมั้ง น่าจะเมื่อวานผมสุ่มได้ตัวเนี้ย เนี่ย ว่าทำเงิน ผมจะลงสตอรี่นะครับ มา เริ่มต้น โอ้ อัน 10% นี่คืออะไรวะ ลงเลย มีใครมาช่วยไหม เดี๋ยว ที่ ไม่มีตัวทำ damage ดีๆเลย เฮ้ย มาช่วยหน่อย ตัวก็ไม่ดีด้วย35 นาที โอเค ลองลงคนเดียวดู ว่าจะไหวไหมครับ <coughs> มา จะอีโวตัวนี้ให้ได้นะครับ เริ่มต้นอย่างรวดเร็ว ตัดไปตอนเสร็จเลย เย้ เสร็จละ มา รอ เฮ้ย Extreme ไม่ เดี๋ยวค่อย Extreme เดี๋ยวแพ้อีกเนาะ เอาตัว XP มาก่อน มา จะรอดไหม มาดูกัน นี่ใส่มงกุฎด้วยครับ โจมตี2 วิ ไม่นะ เราต้องโจมตี2ครั้งนี่ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว อัปเกรด เพิ่ม damage มาหนึ่งเนี่ยนะ ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย ตายแล้วเพิ่ม damage มาหนึ่ง ไม่มีค่า จุดจุด ต้องผ่าน อย่างต่อไป ผมจะลงตัวนี้นะครับทำเงิน คนเขาเรียกว่า ตัวทำเงิน มา50 บาท โอเค นี้ผมก็จะอัพตัวนี้นะครับตัวทำเงิน ว้าว โอ้โหตู้ ไม่นะ ตายแล้ว อัพ โอเคเงิน100นาริโตะมาเลย นี่ผมก็จะอัพ นาริโตะ นะครับ ให้ ตัน ว่ามันไม่ตันง่ายๆตายแล้ว สกิปด่วนๆ ลบ บ้าเอ้ย ตายแล้ว แพ้แน่เลย แพ้แน่ no สุดท้ายแพ้ no ลบ25 24 21 21แพ้แน่นอน มา ออกเกม เฮ้ยขั้นที่3ได้ตัวฟรีครับ ได้ตัวฟรีงั้นเหรอ ว้าว ทำยังไงดีรอตู้เปลี่ยนเนี่ยตู้ก็ตู้กระจอก อันนี้ก็สุ่มไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ รอไปอีก28 นาที มาลง Infinity รอ โอ้ Extreme ด้วย โอ้พออัพตันแล้วเป็นสีเขียวเลยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นสีเขียวเลย ว้าว เฮ้ย ตัวนี้ดีจริงๆนะครับก็เอ้า ลืมอัพตัวนี้ เนี่ยพอสร้างเงินทีนึงได้แบบ เป็นหมื่นเลยอะดูนะ จะ นี่ได้เป็นหมื่นเลยอัพโกคูต่อ นี่ก็ได้เวลา AFK คุณผู้ชมโอ้โห เห็นไหมตัว XP เยอะมาก แบบ ถ้าคุณผู้ชมเห็น โคตรเท่แบบ เต็มหน้าจออ่ะ มา จะได้กี่เพชรกัน ผมได้ 300,000 กว่า damage นะครับ ตัดไปตอนเข้าเกมเลย เข้าแล้ว ทูกา โอ้ อู้เลเวล เลเวล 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 เลเวล25ดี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  อู้ ได้100 กว่าเพชร แล้วก็ตัวฟรี นี่5 ดาวตัวแรก yes 5 ดาวตัวแรก นี่นะ อัปเกรดกัน ไม่รวมตัว EXP นะครับ ตัว 5 ดาวตัวแรกก็ตัวเนี้ย เนี่ย เฮ้ย damage 500โย มา อัปเกรด yes ตัวที่เหลือแดก มา เฮ้ย ได้2ตัว ภายในครั้งเดียว ของโคตรดี Yes ดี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  มา เอานารูโตะออก แล้วก็ ตัวนี้ damage เยอะ มา กินไป เอา ผมมาที่ไหนเนี่ย What มาที่ไหนไม่รู้ นี่ได้เพชรมา100-200เลยครับ ยังไม่สุ่ม รอ ตัวอะไรก็ได้ ที่ผมคิดว่ามันเท่ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละ ไม่ได้ลงสตอรี่ ลงไม่ผ่าน งั้น อีก 40 นาที ผมจะ ลงสตอรี่ ดูตู้ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย